ถ้าเรามีความคิดเหมือนพระเยซูคริสต์ ท่านก็จะทำได้เหมือนที่พระองค์กระทำนั่นแหละ เอเมน ที่เรายังทำไม่ได้เพราะอะไรความคิดความเชื่อเรายังไม่เหมือนพระองค์ มีการทดลองอันหนึ่งนะครับ ที่ฝรั่งเศส เขาทดลองให้ไก่เนี่ยร้องเสียงเหมือนนกกระทา เคยเห็นไหมครับ เสียงไก่กับเสียงนกกระทามันไม่เหมือนกันนะครับแต่นักวิทยาศาสตร์เขาลองทดสอบว่าไก่นี่แหละมันจะสามารถออกเสียงร้องเหมือนนกกระทาได้ไหม เขาก็เลยไปเอานะครับ เนื้อเยื่อนะครับส่วนสมองที่เกี่ยวกับการออกเสียงของนกกระทาสายพันธุ์ญี่ปุ่น และก็เอาไปใส่ในตัวอ่อนของไก่นะครับ5ตัว และเมื่อไก่นั้นโตขึ้น ไก่นั้นก็สามารถอะไรร้องและออกเสียงเหมือนนกกระทาเลยนะครับ เรื่องนี้บอกกับเราอะไรผลการทดลองนี้บอกกับเราว่า ถ้าเราปลูกฝัง ความคิด ของนกกระทานั้นเข้าไปในไก่ไก่ก็สามารถอะไรครับร้องออกเสียงเหมือนนกกระทาได้ ดังนั้นพระเจ้ากำลังบอกว่าเวลานี้ความคิดของเรา เหมือนพระเยซูคริสต์ไหม ถ้าท่านมีความคิดแบบองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ท่านก็สามารถเลยครับทำแบบที่พระองค์กระทำ ยอห์น 14:12 จึงบอกแล้วก็ท่านก็จะทำได้เหมือนที่เรากระทำดังนั้นสิ่งที่พระองค์สอนด้วยพระวจนะของพระเจ้าพระวจนะของพระเจ้าเป็นความคิดของพระองค์เป็นความคิดของพระเจ้าเมื่อเราเติมเต็มด้วยความคิดของพระเจ้าในชีวิตของท่านมากขึ้นท่านก็มีความเชื่อในพระองค์มากขึ้นท่านก็สามารถไว้วางใจพระเจ้าและเราจึงสามารถเลยครับทำเหมือนที่พระเยซูคริสต์กระทำได้มากขึ้นในชีวิตของเรา วันนี้ความคิดเรากับความคิดพระเยซูคริสต์ยังห่างไกลกันมาก เราจึงไม่สามารถทำเหมือนที่พระองค์กระทำ ขอพระเจ้านะครับปลูกถ่ายความคิดของพระเยซูคริสต์ในชีวิตของเราเอเมน ท่านอ่านพระคัมภีร์เยอะๆนะครับ ดังนั้นคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ทำไมเราเน้นพระวจนะและการอธิษฐาน หลายคนบอกนี่ไม่เห็นเน้นฤทธิเดชเลย ฤทธิเดชและการอัศจรรย์มันเป็นผลแห่งความเชื่อที่แท้จริงนะครับผมบอก เข้าใจภาพไหมครับ เหมือนท่านอยากจะกินทุเรียน เราต้องปลูกทุเรียนก่อน โอเค ท่านอยากจะเก็บเกี่ยวผลแห่งอัศจรรย์และฤทธิเดชท่านต้องปลูกความเชื่อ ในชีวิตความเชื่อที่แท้จริง การปลูกความเชื่อที่แท้จริงท่านต้องอะไรครับ อธิษฐานกับพระเจ้าและมีความคิด ที่เหมือนพระองค์ด้วยพระวจนะของพระเจ้า ดังนั้น สิ่งเหล่านี้ มันกำลังปลูกฝังนะครับในจิตใจในวิญญาณของพวกเรา มันไม่ได้เติบโตอย่างรวดเร็วแน่นอน พี่น้องที่ระยองให้ทุเรียนเรามา20ต้นนะครับ22ต้น ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะเราปลูกผมก็เฝ้าดูทุกอาทิตย์นะครับ มันโตช้ามากนะ อยู่ในเข่งแล้วนะครับบอกเมื่อไหร่จะได้กินนะครับ เข้าใจบ้างไหมครับ ถ้าเราดูทุกอาทิตย์ทุกเดือนเรารู้สึกว่ามันช้ามาก มีชีวิตอยู่นะครับบางต้นอาจจะใบเหี่ยวบ้างกำลังตายบางต้นอาจแตกยอดบ้างออกใบใหม่บ้างแต่มันช้ามาก แต่แน่นอนถ้าเราดูแลประคบประหงมดูแลแล้วปลูกต่อไปปีแล้วปีเล่าผมเชื่อว่า 3-4 ปี 5 ปี เราเห็นต้นนั้นออกผลทุเรียนแน่เอเมน เช่นเดียวกันนะครับท่านอยากจะเห็นผลแห่งความเชื่อที่แท้จริงที่มีการอัศจรรย์และฤทธิเดชของพระเจ้าท่านต้องปลูกนะครับ ความเชื่อที่แท้การอธิษฐานพระวจนะของพระเจ้า